ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่คริสตจักรนครนายก ในกิจกรรม ฉลองครบรอบ 10 ปี คริสตจักรนครนายก ท่านได้รับการสร้างขึ้นบนรากฐานของเหล่าอัครทูตและผู้เผยพระวจนะ โดยมีพระเยซูคริสต์เองเป็นศิลามุมเอก ในพระองค์ทุกส่วนของอาคารทั่วทั้งหมดต่อกันสนิท และประกอบกันขึ้นเป็นวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในพระองค์ท่านก็เช่นกันกำลังรับการทรงสร้างขึ้นด้วยกันให้เป็นที่ประทับ ซึ่งพระเจ้าสถิตอยู่โดยพระวิญญาณของพระองค์ เอเฟซัส บทที่ 2 ข้อที่ 20 ถึง 22 คริสตจักรนครนายก เริ่มแรกมีกลุ่มมิชชันนารีจากประเทศสหรัฐอเมริกา ชื่อว่ามิชชันนารีสุมาลีได้เข้ามาประกาศในจังหวัดนครนายก โดยมีการนมัสการร่วมกันที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ถนนนครนายกรังสิตซอย 1 ในปัจจุบัน หลังจากกลุ่มมิชชันนารีได้เดินทางกลับประเทศสหรัฐอเมริกา ขณะนั้นในจังหวัดนครนายกไม่มีสถานที่สำหรับนมัสการพระเจ้า นางลุยพานิชอิงออน ซึ่งเป็นสมาชิกท่านหนึ่ง ได้อนุญาตให้ใช้ตึกของท่านบริเวณชั้น 3 ซึ่งเป็นที่ตั้งของห้างใต้ฟ้าในปัจจุบัน เป็นสถานที่นมัสการชั่วคราว จากนั้นกลุ่มมิชชันนารีจากประเทศเกาหลีใต้ ได้รับเงินสนับสนุนจากคริสตจักรในประเทศเกาหลีใต้ ให้จัดซื้อที่ดินและสร้างพระวิหารในจังหวัดนครนายก ในการนี้นางลุยพานิชอิงออนได้ถวายที่ดินกึ่งหนึ่ง ร่วมในการก่อสร้างพระวิหาร มีชื่อว่าคริสตจักรแห่งความรัก โดยนมัสการที่คริสตจักรแห่งความรักเป็นเวลา 18 ปี จากนั้นจึงแยกตัวออกมานมัสการที่ตึกแถวของนางลุยพานิชอิงออนอีก2แห่ง รวม 8 ปี เมื่อมีสมาชิกเพิ่มมากขึ้น นางลุยพานิชอิงออนจึงมีความคิดที่จะก่อสร้างพระวิหาร เพื่อใช้เป็นสถานที่นมัสการพระเจ้า จึงจัดซื้อที่ดินและดำเนินการก่อสร้างพระวิหารจนแล้วเสร็จ ตั้งชื่อว่าคริสตจักรใต้ฟ้าสาธุการ ตั้งอยู่เลขที่ 170/4 หมู่ 7 ถนนสุวรรณสอน ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ในวันที่ 3 เดือนมีนาคม ปีค.ศ. 2018 คณะธรรมกิจได้เห็นชอบที่จะเปลี่ยนชื่อคริสตจักรใต้ฟ้าสาธุการ เป็นชื่อคริสตจักรนครนายก ได้กำหนดใช้ในวันที่ 18 มีนาคม ค.ศ.
2558 คริสตจักรนครนายกเป็นที่นมัสการพระเจ้าสำหรับผู้เชื่อหรือคริสเตียนให้มารวมตัวกันเพื่อสรรเสริญพระเจ้าและหนุนใจซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ในการทำพันธกิจในงานของพระเจ้า การประกาศข่าวประเสริฐแก่ชุมชน หรือผู้ที่สนใจ ศิษยาภิบาลผู้ร่วมรับใช้ที่คริสตจักรมีส่วนร่วมในการเสริมสร้างพี่น้อง ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าในพันธกิจต่างๆ ประกอบด้วย อาจารย์สุรพลคำดำ อาจารย์อัศวินสิริปัญญา อาจารย์นิติพันธ์เกียรติสุรยานนท์ อาจารย์ศรีมูลาหู หรืออาจารย์ซีโมน ศิษยาภิบาลคนปัจจุบัน อาจารย์ซีโมน เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2532 ปัจจุบันอายุ 34 ปี เป็นบุตรคนที่สอง มีพี่น้องทั้งหมด 4 คน เกิดที่จังหวัดเชียงราย ที่บ้านแสนเมืองโก ตำบลเทิดไทย อำเภอแม่ฟ้าหลวง สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี สาขาสัตวศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง พ.ศ. 2558 และสำเร็จการศึกษาระดับโท หลักสูตรคริสตศาสนศาสตร์ สถาบันกรุงเทพคริสตศาสนศาสตร์ เมื่อปี พ.ศ. 2565 ได้สมรสกับนางสาวนิชการ โชติชัยธรรม มีบุตรหนึ่งคน ชื่อเด็กหญิงณัฐนิชาลาหู คริสตจักรนครนายกมีโครงสร้างบุคลากร ซึ่งเป็นคณะทำงานของคริสตจักร มาจากการทรงเรียกของพระเจ้า และการเลือกตั้งจากสมาชิกสมบูรณ์ของทางคริสตจักร โดยมีวาระการปฏิบัติงานรับใช้ในหน้าที่ที่มอบหมาย วาระละ1 ปี อาจารย์ศรีมูลาหู เป็นศิษยาภิบาล อาจารย์ชลอศักดิ์ลักษณะวงศรีเป็นที่ปรึกษาคณะทำงาน คุณจินดา นิธิพัฒน์เดชสิทธิ์ ประธานคณะทำงาน รับผิดชอบงานอาคารสถานที่ คุณ Wilasa Sema รองประธานคณะทำงาน รับผิดชอบงานนมัสการ คุณนิรัตตาปานประเสริฐแสง เลขานุการ รับผิดชอบงานคริสเตียนศึกษา คุณพกากองภูลสวัสดิ์ รับผิดชอบงานงบประมาณและงานประกาศ คุณนีรนุชพุทธสุวรรณ รับผิดชอบงานประชาสัมพันธ์ สมาชิกสมบูรณ์ที่ร่วมนมัสการในปัจจุบันจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 30 คน นอกจากนี้ยังมีผู้ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานในคริสตจักร เพื่อปลูกฝังพระวจนะคำของพระเจ้า แบ่งปันพระคำและเทศนา คือ อาจารย์รัชนีจันวงทอง และอาจารย์พัชรีลักษณะวงศรี คริสตจักรนครนายกยังคงมุ่งมั่นเดินหน้าในการปรนนิบัติพี่น้องและรับใช้พระเจ้า โดยการประกาศข่าวประเสริฐในชุมชน ออกแจกใบปลิวทุกเดือนตามสถานที่ต่างๆในจังหวัดนครนายก เข้าประกาศและแจกจ่ายสิ่งจำเป็นสำหรับกลุ่มนักโทษในเรือนจำ มีการเยี่ยมเยียนเข้าถึงชุมชน เพื่อแบ่งปันแจกจ่ายและหนุนใจพี่น้องในโอกาสต่างๆ พันธกิจหลักที่ดำเนินงานประกอบด้วย งานอาคารสถานที่ ทางคริสตจักรนครนายกได้ปรับปรุงซ่อมแซมอาคาร ซึ่งใช้ในการเข้าร่วมนมัสการอย่างสม่ำเสมอ เพื่อรองรับสมาชิกผู้เชื่อใหม่ และเพื่อดูแลความปลอดภัย รวมถึงอำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่มาเยี่ยมเยียน ทั้งนี้เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ในการสร้างบรรยากาศที่สวยงาม อบอุ่น และมั่นคงให้กับมวลสมาชิกที่มาร่วมนมัสการพระเจ้า งานคริสเตียนศึกษา กลุ่มอนุชนเด็กเล็ก อายุต่ำกว่า 10 ขวบปี มีชั้นเรียนและวีเด็กเล็ก ในการสอนและปลูกฝังอนุชน ให้เกิดความเข้าใจในพื้นฐานของความเชื่อ กลุ่มอนุชนที่เข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ได้ร่วมชั้นเรียนพระคัมภีร์ เพื่อมีความรู้ความเข้าใจในทางของพระเจ้า และมีโอกาสเป็นผู้รับใช้พระเจ้าในอนาคต โดยมีการสร้างความสัมพันธ์ร่วมกัน ในกิจกรรมการสอนดนตรีคริสตจักรมีชั้นเรียนสำหรับผู้เชื่อใหม่ และสำหรับผู้เชื่อทุกคน ในการเฝ้าเดี่ยวร่วมกัน ในกิจกรรม คนรักพระคำ รวมถึงชั้นเรียนเพื่อพัฒนาผู้รับใช้ มีกลุ่มอธิษฐานออนไลน์ เพื่อเข้าถึงมวลสมาชิกที่ต้องการมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังอธิษฐานเผื่อประเทศไทย และพันธกิจต่างๆของพระเจ้า โดยเป็นการฝึกพื้นฐานเรื่องการอธิษฐาน และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการอธิษฐานวิงวอนของพี่น้องในพระคริสต์ งานนมัสการ คริสตจักรนครนายกได้รวมกลุ่มสมาชิก เพื่อนมัสการพระเจ้าร่วมกันในทุกวันอาทิตย์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีโดยมีผู้นำนมัสการสลับผลัดเปลี่ยนกันตามกำหนดการนมัสการ ปัจจุบันมีผู้ร่วมรับใช้หลักในทีมนมัสการ 1 ชุดจำนวน 5 คน ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับ 10 ปีแห่งพระพร ที่เราทั้งหลายได้เห็นความรักของพระเยซูคริสต์ในการทรงนำทั้งในงานรับใช้ของผู้นำและสมาชิก รวมถึงเสริมสร้างเลี้ยงดูพี่น้องให้เติบโตในความเชื่อ มีพื้นที่แห่งพระพรในการร่วมหนุนจิตชูใจในทางของพระเจ้าเสมอมา แม้จะผ่านเรื่องราวและอุปสรรคต่างๆมากมาย แต่พระเจ้าไม่ทอดทิ้งคริสตจักรให้โดดเดี่ยว ทรงหลอมรวมทุกอวัยวะให้เป็นหนึ่งเดียวกัน โดยพระเยซูคริสต์ทรงเป็นศีรษะและเป็นแบบอย่างให้กับทุกชีวิต เพื่ออาณาจักรของพระองค์จะเป็นความสว่างให้กับชุมชนและผู้คนอีกมากมายที่หลงหาย เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่บังเกิดมา เพื่อผู้ใดที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ ยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 16
สวรรค์มา เพราะไม่ต้องการสวรรค์ว่างเปล่า ความรักนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าบาปข้า ไม่มีสิ่งใดจะแยกเรา นามพระองค์นั้นช่างอัศจรรย์ นามพระองค์นั้นช่างอัศจรรย์ พระนามพระเยซู องค์ราชา นามพระองค์นั้นช่างอัศจรรย์ และไม่มีใครเปรียบปาน นามพระองค์นั้นช่างอัศจรรย์พระนามพระเยซู นามพระองค์นั้นช่างอัศจรรย์พระนามพระเยซู